สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแนะนำนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สิบห้า จำนวน สิบห้า คนนะครับ แต่วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องมีการปรับการเรียนการสอน เป็นรูปแบบออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นเวลาประมาณ ห้า เดือน หลังจากนั้นก็จะขึ้นปฏิบัติงานที่หอผู้ป่วยประมาณปลายปลายเดือนกันยายนนะครับ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวน้องๆทั้ง สิบห้า คนกับอาจารย์แพทย์ พี่ๆน้องๆพยาบาลด้วยนะครับ นิสิตทั้ง สิบห้า คนเป็นนิสิตแพทย์แนวใหม่ หรือที่เรียกว่านิสิตแพทย์ New Track นะครับ จบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์สายสุขภาพมาก่อนแล้วนะครับ ก็มีเภสัชกร เจ็ด คนนะครับ มีเทคนิคการแพทย์ สอง คน มีแพทย์แผนไทยประยุกต์ สอง คนนะครับ มีทันตแพทย์ รังสีเทคนิค กายภาพบำบัด แล้วก็สาธารณสุขศาสตร์อีกอย่างละหนึ่งคนนะครับ เรามาทำความรู้จักกับน้องๆทั้ง สิบห้า คนได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนสพกวีวัฒน์ตันติเสรณี ชื่อเล่นชื่อชิโร่ อายุ สามสิบ ปี จบจากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หลังเรียนจบต้องกลับมาใช้ทุนที่จังหวัดสงขลาครับ ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิด ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นประธานชั้นปีที่สี่ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนิสิตแพทย์จักรเรศ ซาฤทธิชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อวินนะครับ จบจากแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ใช้ทุนจังหวัดสงขลาครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แอมนะคะ พิมนิพาอารัมพีค่ะ จบจากแพทย์แผนไทยประยุกต์แล้วก็โภชนาการและการกำหนดอาหารค่ะ จังหวัดที่ใช้ทุนนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ ปกตินะคะชอบขับรถเล่นค่ะ ชอบหาอาหารหรือว่าขนมนะคะที่อร่อยทานค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบเที่ยวด้วยค่ะ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็จะไปยิงปืนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองแล้วก็มีสมาธิค่ะ นอกจากนี้นะคะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะ แต่ว่าเป็นคนขี้อายนะคะ ก็เลยไม่ชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พิรพัฒน์น้อยแสงเจครับ จบรัฐศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยนเรศวรทำงานได้ สอง ปีครับที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก จากนั้นก็มาเรียนครับ ตอนนี้อยู่ปีสี่พอเวลาว่างก็ดูหนังฟังเพลง ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน YouTube ครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีเดี๋ยวนี้มันมีหลายคนให้ติดตาม แล้วก็มีหลายหลายรายการที่เราชอบครับ ชั้นคลินิกก็คิดว่าจะมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงตัวครับ ก็จะพยายามปรับปรุงเรื่อยๆ เพราะเราก็มีหลายอย่างที่ไม่ถนัด แล้วก็คิดว่าจะเรียนรู้จากผู้ป่วยอาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆให้ได้มากที่สุดครับ
สวัสดีครับ โดนัทครับ พงษ์นรินทร์มังยาสุนะครับ อายุ สามสิบ ปีครับ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดลำพูนครับ แต่ว่ามารับราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ จบจากหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตครับ ที่ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรีครับ ความสามารถพิเศษก็คือชอบร้องเพลงครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยสากลหรือว่าลูกทุ่งนะครับ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มุตตาค่ะ มุทิตาบุญเกิด อายุ สามสิบ ปี จบจากคณะสหเวชศาสตร์ เทคนิคการแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ ต้องกลับมาใช้ทุนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หนูขอถือโอกาสนี้ในการกล่าวคำว่าสวัสดีอาจารย์และพี่ๆนวกทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อนายวีรวุฒิสุมา ชื่อเล่นชื่อวอมจบจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นใช้ทุนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ งานอดิเรกหรือว่าสิ่งที่ชอบทำก็คือการเล่นกีตาร์ดูหนังฟังเพลงประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสิตแพทย์อัยนา มุฮัมมัดอนาดีค่ะ เรียกว่าไอนาก็ได้ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ในชั้นมหาวิทยาลัยจบการศึกษาจากคณะสหเวชศาสตร์ สาขาวิชากายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ และกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานีเป็นเวลา สอง ปีครึ่ง หลังจากนั้นก็สอบติดของโครงการ นิวแท็ก ค่ะ และหลังจากที่จบไปแล้วก็กลับมาใช้ทุนที่จังหวัดปัตตานีเหมือนเดิมค่ะ หนูก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัวกับท่านอาจารย์แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะ
กราบสวัสดีอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกๆคนนะครับผมมีชื่อว่านายเปรมวิทย์ก้อนนาคชื่อเล่นชื่อว่าอาร์มนะครับจบจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ จบไปก็จะไปใช้ทุนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอาหารที่ชอบของผมก็จะเป็นพวกข้าวเหนียวทุเรียนนะครับกีฬาที่ชื่นชอบก็จะเป็นฟุตบอลว่ายน้ำครับ คติประจำใจนะครับก็คือเดินไปให้สุดทางเท่าที่เราจะทำได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสิตแพทย์ชนิดพรหมประดิษฐ์นิสิตแพทย์ชั้นปีที่สี่
ชื่อเล่นชื่อนี้ค่ะ จบการศึกษาเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดล ตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีกำลังจะ ยี่สิบเก้า ค่ะ ใช้ทุนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอดิเรกตอนนี้ก็คือกำลังฝึกเล่นคีย์บอร์ดอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นหนูก็ขอสวัสดีอาจารย์และพี่ๆจากโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทุกๆคนนะคะ หนูก็เป็นน้องใหม่ปีสี่ปีนี้นะคะ ก็จะขอแนะนำตัวเองนะคะ หนูชื่อนัทค่ะ นัทนารีแก้วแดงนะคะ จบจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ภูมิลำเนาบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วก็จะต้องไปใช้ทุนที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิรติยาพิทยาปรีชากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อก้อยกีค่ะ จบจากคณะเทคนิคการแพทย์ สาขารังสีเทคนิค มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ใช้ทุนที่จังหวัดแพร่ค่ะ คติทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับก็ผมชื่อปิยพงศ์ศรีสวัสดิ์นะครับก็ชื่อเล่นชื่อบอลนะครับจบการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็เดี๋ยวกลับไปใช้ทุนที่จังหวัดระยองนะครับบ้านเกิดแล้วก็เอ่อถ้าถามว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ยจริงๆผมก็เป็นคนยังไงก็ได้นะครับแต่ถ้าถามว่าชอบอะไรมากที่สุดก็คงชอบนอนเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ธิดารัตน์พุทธชยงค่ะ ชื่อเล่นกีนะคะ จบการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ใช้ทุนที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็สโลแกนนะคะ เป็นคนตัวบางๆค่ะ บางวันก็ชาบู บางวันก็หมูกระทะค่ะ ค่ะ เราถือคตินะคะว่าเพื่อนกินหายากนะคะ ถ้าเกิดใครไปกินร้านไหนเราไม่มีเพื่อนก็ชวนเราได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายภรัณยู วรธำรงประไทยครับ ชื่อเล่นว่ากิ๊ก จบจากคณะเทคนิคการแพทย์ สาขาเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ใช้ทุนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เวลาว่าง เวลาว่างชอบใช้ไปกับการเล่นเกม ฟังเพลง อ่านการ์ตูนครับ ส่วนกิจกรรมที่ชอบจะเป็นการเล่นกีฬาครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ สวัสดีครับ